สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนมารู้จักกับ Volkswagen Passat บี สี่ ดีและถูกไม่เกรงใจใคร Volkswagen Passat บี สี่ คันนี้นะครับเป็นรถของผมเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเรียกย่อๆว่า บี สี่ แล้วกันนะครับ บี สี่ นะครับเป็นรถเก๋งซีดานที่จัดอยู่ในกลุ่ม Mid Size Car หรือว่า D Segment นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับบริษัท Volkswagen นะครับผลิต Passat มาแล้วทั้งหมด เจ็ด Generation นะครับคันนี้เป็น Generation ที่ สี่ หรือว่า บี สี่ นะครับในส่วนของ บี สี่ นะครับมีผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งคันนี้นะฮะถูกผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ บี สี่ คันนี้นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเรียงขนาด สองพัน ซีซี นะครับแบบวางหน้าวางขวางแบบขับสองและขับหน้านะครับขับวาล์วด้วยสายพานรหัสเครื่อง Volkswagen เอ จี จี Single Overhead Camshaft แปด วาล์ว หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบหก นิวตันเมตรนะครับเกียร์เป็นระบบอัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง วินาที top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam ดิสเบรกสี่ล้อพ่วงมาด้วย เอ บี เอส ยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบสี่ บี สี่ รุ่นนี้นะครับจากโรงงานนะฮะจะได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ และมีฝาครอบล้อมาให้นะครับแต่ผมทำบินหายกับดาวไปแล้วสองข้างนะแต่คันที่ผมได้มาก็ไม่ใช่ฝาเดิมนะครับรู้สึกจะเป็นของเซียสนะฮะแต่ว่ามันใส่กันได้นะมักจะมีคำถามนะครับว่าทำไมถึงเล่นรถเก่านะฮะคำตอบของผมก็คือไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่นั่นเองนะครับหยอกนะฮะจริงๆแล้วสำหรับผมนะครับรถเก่าก็มีเสน่ห์ของเขานะอย่าง บี สี่ คันนี้นะครับจากตอนออกใหม่ป้ายแดงเลขกลมๆนะครับราคาประมาณล้านหนึ่งนะฮะแต่มาวันนี้นะครับเราซื้อได้ในราคาหลักหมื่นนะถึงแม้เทคโนโลยีครับจะย้อนกลับไปเมื่อเกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยก็เพียงพอที่จะใช้งานนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็อยู่ที่ความชอบความรู้สึกของแต่ละท่านแต่ละบุคคลด้วยนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะไปขับเจ้า บี สี่ นะฮะแล้วก็แชร์ความรู้สึก feeling ของการขับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับมาดูด้านในของ บี สี่ กันบ้างนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านแผงคอนโซลแดชบอร์ดนะครับก็จะดูโบราณโบราณคลาสสิกนะครับวัสดุจะเป็น soft touch ผสมพลาสติกตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะข้อดีคือการเรื่องของไฟฟ้าสถิตเพราะเป็นรถยุโรปที่ขายอยู่ในเมืองหนาวนะครับก็เลยข้อนี้เนี่ยจะมีความสำคัญนะครับแต่ว่าพอมาใช้บ้านเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ บี สี่ คันที่ผมได้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสภาพสวยนะครับสีด้านนอกก็สวยแล้วก็ด้านในทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่นะฮะพลาสติกยังไม่แตกนะครับก็บอกได้ว่าคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะจอดร่มนะครับไม่ค่อยตากแดดเท่าไหร่นะ และที่ผมชอบมากๆเลยคือแอร์หนาวมากนะครับ แอร์เย็นมากเลย เปิดแป๊บเดียวเย็นเลยนะครับ แต่ขอติเรื่องนึงก่อนเลยนะครับ กระจกมองข้างเล็กไปนิดนึงนะฮะ ในส่วนของการขับขี่นะครับ การเร่งคันเร่งเนี่ยตอนต้นต้องบอกว่า ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ปรูดปราด แต่ถ้าเข้ากลางและปลายเนี่ยตอบสนองได้ดีนะครับ สิ่งที่ผมชอบของเจ้า บี สี่ เลยนะคือการเข้าโค้งนะครับ เขาเข้าโค้งได้คมมากเลยนะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการวางตำแหน่งของเครื่องและจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับทำให้รถมีการทรงตัวที่ดีนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับก็คือความดิบของพวงมาลัยนะ เพราะผมรู้สึกว่าอะไรที่มันโดนล้อนะครับ มันก็เหมือนโดนมือที่จับพวงมาลัยอยู่ด้วยนะครับ มาดูแผงหน้าปัดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็น บอกอุณหภูมิ บอกน้ำมันนะครับ ตรงกลางจะเป็นบอกความเร็ว ทางขวาจะเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นดิจิตอลที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ แผงปุ่มปรับแอร์นะครับจะเป็นแบบ manual นะครับ ดูง่ายๆ แต่ทนมากเลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับจะเป็นแบบหนึ่งดินของ Blaupunkt จากเยอรมนีนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Madrid ซี เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นคาสเซ็ตเทปนะครับ แล้วด้านหลังนะจะมีติดเป็น ซี ดี Changer มาให้ด้วยของ Blaupunkt เหมือนกันนะครับ มันก็ดูคลาสสิกดีนะครับ ตามสไตล์ของรถยุโรปนะครับที่ปัดน้ำฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ และที่ผมชอบมากเลยนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะครับ หลังพวงมาลัยนะฮะ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมมองว่าเป็นน่ารักนะครับ ก็คือคันเกียร์เนี่ยนะฮะสั้นมากเลยนะครับ แต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่เข้าง่ายหาง่ายนะครับ มาถึงช่วงท้ายของ อี พี นี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ของแถมท้ายคลิปนะครับ อันนี้คือโฆษณา บี สี่ ในยุคปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะฮะ ขอบคุณครับ
On the road of life, there are passengers and there are drivers.